แข่งว่ายน้ำตรงนี้แข่งยังไง
แข่งไงว่าว่ายน้ำมันปูนนะนี่
ปกติจะไม่ค่อยได้เห็นโบสถ์สีนี้นะฮะ โรงแรมที่มีตึกเอียงนะฮะ เป็นโรงแรมของสนามฟุตบอลนี้
เขาปิด
เปิดประสบการณ์หน่อย แมนแมนเตะบอลกันครับ เธอจะเข้ามาในทุกอย่างของชีวิตฉันไม่ได้นะจ๊ะ
เนี่ยโบสถ์เนี่ยใหญ่แล้วก็สวย
โอ เอ็ม จี
หืม
วันนี้ไกด์ป้อมนะฮะ พาเรามาเที่ยวตอนกี่โมงฮะตอนนี้
นี่สอง
สองทุ่มแล้วจ้า
สองทุ่มครึ่งสองทุ่ม
เชฟป้อมพามาเที่ยวตากแดดนะฮะ
<laughs>
นี่ก็ยังไม่ชินกับเวลา
ไม่แดดแล้วแดดหมดแล้ว
สถานที่นี้เป็นโบสถ์เหรอฮะ
อันนี้เป็นโบสถ์ค่ะ อันนี้เป็นอำเภอ
โอ
อำเภออะไร
้ ใหญ่โตอะ ที่ว่าการอำเภอเหรอฮะ
ที่ว่าการอำเภอ
น้าป้อมมาแต่งงานอยู่นี่เหรอ
ใช่แล้ว จดทะเบียนสมรสที่นี่
อ๋อ
ถ้าวันเสาร์นะแถวเนี้ยเขาจะมีมาขายตลาดนัด เอ่อ ตลาดเช้าอ่ะเขาจะขายตั้งแต่นู่นไปจนถึงนู่นเลย
สถาปัตยกรรมก็ออกเป็นแนวโกธิกนะฮะ ก็มีความเก๋ไก๋อะ คือด้วยโทนสีของเขาที่เป็นโบสถ์ที่ค่อนข้างจะสีแปลกตาเนาะ ออกแนวสีน้ำตาลช็อกโกแลตมีความคลาสสิกนะฮะ ปกติจะไม่ค่อยได้เห็นโบสถ์สีนี้นะฮะ ไปมาหลายที่แล้วส่วนใหญ่จะสีออกหวานๆ หรือไม่ก็สีออกแบบคอนกรีตไปเลยสีออกเทาๆ
เหมือนข้างบนเขากำลังจะ เอ่อ renovate อะไรไหมเขาเอาสีแดงๆอะไรติดไว้น่ะ
อ๋อ เชือกฟางเหรอ อ๋อ เทป
อืมเขาน่าจะ renovate อะไร เพราะว่าดูข้างล่างเขาก็กำลังทำเลยเห็นไหม
อ๋อ ตรงนี้เขาก็เป็นลานกิจกรรมที่คนจะใช้
ใช่ บางทีเขาหน้าร้อนเขาก็จะมี เอ่อ คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต มีจัดงาน
มีแข่งจักรยาน แข่งว่ายน้ำ
แข่งว่ายน้ำตรงนี้แข่งยังไง
เขาก็จะเอา ตอนแรกตาป้อมก็สงสัยกันแล้ว แข่งไงว่าว่ายน้ำก็งง เฮ้ย มันปูนนะนี่
เออ
เขาจะ เขาก็จะเอาไอ้ที่มัน มันเป็นพลาสติกอะ มาทำ
คือสร้างสระขึ้นมา
สร้างสระขึ้นมา แล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วคนก็เล่นกันในนี้จริงๆน่ะ <laughs>
โหด
แล้ว แล้ว
ไม่ ไม่ไปแข่งที่อื่นที่มันมีสระว่ายน้ำอยู่แล้ว
แล้ว ไม่รู้ ไม่รู้เขา เขาก็แบบเขามาราธอนอะไรอย่างเงี้ย จักรยานก็มาราธอนเขาก็ขี่จากตรงเนี้ย เขาก็ขี่วนหลายๆรอบอะค่ะจักรยานอะ
อ๋อ
ขี่จักรยานรุ่นเล็กรุ่นใหญ่อะไรก็ไม่รู้อะขี่ คนพิการอะไรเขาก็มาแข่งกันหมดอะเวลาเขาแข่งอะ แล้วเขาก็จะมีดนตรี
อ๋อ
มีดนตรี มีร้านขายเบียร์ขายเหล้าขายนู่นขายนี่ ปิ้งย่างทอดอะไรก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละ อุ้ยเนาะให้น้าป้อมเป็นคนสาธยายเลยเหรอ
อืม
<laughs>
เอ้า ดาราประจำช่องค่ะ
โอ้ยเนาะ
แต่เดี๋ยวเราจะมาอีกทีวันเสาร์
ใช่ วันเสาร์จะมีตลาดนัด แล้วก็จะมาเดินซื้อของ
เออ
พวกผู้ชายเขาก็จะมานั่งมองว่า
<laughs> เอาเหรอ
ผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นก้นเล็ก ผู้หญิงคนนี้ก้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอ แสดงว่าเราต้องมานั่งให้เขา ให้เขาแบบเมาส์ใส่ใช่ไหม
<laughs> ผู้หญิงคนนั้นนมขนาดนี้ ผู้หญิงคนนั้นนมน้อยๆอะไรประมาณนี้ <laughs>
สงสัยวันนั้นต้องผัดแป้งมาแล้ว
But Wein, äh, ich habe nur irgendwie Weißwein. Der, der Rotwein ist ja bestellt, den kann ich ja nicht weggeben.
อ่า โอ้ thank you เชฟสเตฟานนะฮะ ได้ทำสลัดแตงแตงกวาใช่ไหมฮะ จริงๆนางทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่คิวคิวกินเราเยอะ เลยเลื่อนมากินวันนี้กันฮะ สลัดแตงกวาเดี๋ยวชิมดูก่อน อืม ครีมมันมีชีสด้วยไหม
ที่ไม่มี
มันเหมือนมีดองดองไหมฮะ มี
แล้วก็มาน้ำส้มน้ำส้มก็ใส่น้ำส้ม
มีเปรี้ยวนิดนึง อ๋อ โอ
Was machst du denn?
้
So, ja, genau.
อืม thank you มีมันบดเหรอฮะนะป้อม
Please.
มีมันกับเอ่ออันนี้ไม่ใช่มัน เป็นแป้ง
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเนื้อพันนะฮะ เนื้อพันไส้อะไรสักอย่าง ยังไม่รู้ชื่อเรียกเลยฮะ
โรราเด้อ
อ๋อหรูหราเด้อ Good morning เช้านี้นะฮะ ที่กัตบัตเยอรมนี เช้านี้เราจะไปปั่นจักรยานที่สวนกันฮะน้ากลัวเราหลงก็เลยพามา ขับรถนำอยู่เนี้ย โอเค ตามน้าไปเลยนะครับ เอออากาศตอนนี้ หนาว เย็นมากอ่ะ ตื่นเช้ามาทำอะไรกันทุกคน ที่นี่เขาก็เริ่มต้นชีวิต กันแบบหนาวๆเนาะ มีความร่มรื่น แล้วก็เหนื่อย เพราะว่าปั่นขึ้นเนิน <laughs> mönchengladbach เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้เป็นพื้นที่ราบนะฮะ ไม่รู้ว่าเยอรมันส่วนอื่นๆเป็นอย่างนี้ไหม แต่ที่นี่เนินเขาเยอะมาก เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำ โอเคนะ น่าจะถึงแล้ว แกมาส่งทางปากทางแล้ว <sighs> เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานเล่นกันก่อนเนาะ นอกจากจะพาทุกคนมาชมสวนสาธารณะแล้วนะฮะ ก็ พามาลดความอ้วนนะฮะ เพราะว่าทริปนี้ค่อนข้างกินหนักกินแหลกอยู่เหมือนกัน ทำไมถึงเหมือนมีป้ายหลุมศพ น่าจะเป็นโซนสุสาน แต่เขาก็ทำได้สวยดีนะฮะ ร่มรื่น ก็ rest in peace กันไป สงบกันไปภายใต้บรรยากาศ สวยๆแบบนี้ พักผ่อนกันยาวๆนะฮะ ปรับเกียร์ต่ำๆ รู้สึกตัวเองจะปั่นเร็วมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าที่ไหนห้ามปั่นหรือไม่ห้ามปั่นนะฮะ ก็มั่วๆซั่วๆไปก่อน อันไหนไม่โอเคเดี๋ยวเขาก็คง <laughs> ด่าเราเองจ้าอืม น่าจะเป็นสุสานหรือเปล่าเนาะ มีเหมือนแท่นชื่อ กับช่วงปีคศ ชาตะมรณะอยู่ น่าจะใช่ ถ้ามีแฟนมาอยู่ด้วยนี่น่าจะโรแมนติกนะฮะ หนาวๆแบบนี้ก็ จับมือจะได้อุ่น จับมือกันเดิน คนโสดก็จะหนาวกว่าเดิมเป็นหลายเท่าฮะ ส่วนคนมีแฟนก็จะหนาวอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนโสด หนาวพันเปอร์เซ็นต์ มีแต่ต้นไม้ใหญ่อะ ไม่รู้เขารักษาไว้ได้ยังไง คนเยอรมันเวลาทำอะไรทำจริงจังนะฮะ เวลาเขาคิดอะไรเขาคิดถี่ถ้วนมาก พูดทุกอย่างเป็นตัวเลข ข้อมูลต้องแน่น จริงแล้วก็เชื่อถือได้ เวลาเขาอธิบายอะไรเขาจะยกหลักการยกตัวเลขอ้างอิงมาตลอด ก็ถือว่าเป็น ประเทศที่เป๊ะประเทศหนึ่ง แต่ภายใต้ความเป๊ะของเขาเนี่ย เมื่อวานได้คุยเขาไม่ได้เป็นคนเครียดนะครับ เพราะเขาเป็นอย่างนั้นโดยธรรมชาติของเขาเองเลย แต่ประเทศนี้ก็ เป็นประเทศที่ค่อนข้างจะยิ้มยากอยู่เหมือนกัน ร้านค้า ร้านอาหาร คาเฟ่ต่างๆที่ได้ไปมานะฮะ เขาจะ อ่า ไม่ค่อยยิ้มแย้มอะคนบริการ ไม่เหมือนกับตอนที่ไปญี่ปุ่นนะฮะ คนญี่ปุ่นนี้ใจบริการนี่ให้อันดับหนึ่งเลยอะ เดี๋ยวเรามา นั่งเล่น แถวนี้กัน ตอนนี้ก็มานั่งเล่นนะฮะ พักเหนื่อย หลังจากปั่นจักรยานพาทุกคน ดูว่าสวนสาธารณะ เล็กๆ ก็ไม่เล็กนะฮะ ขนาดกลางของที่ mönchengladbach นะฮะ ในเมือง Rheydt เนี่ย มีอะไรบ้าง Rheydt หรือไรนี่แหละฮะ ชื่อเมืองผมยังอ่านไม่ถนัด อากาศค่อนข้างหนาว ค่อนข้างเย็น แต่ทุกคนก็ฟิตมาออกกำลังกายกันแต่เช้านะฮะ นั่งไปก็ได้ยินเสียงนกไปนะฮะ เช้านี้ก็ สะดวกหน่อยมากับกระเป๋าน่ารักน่ารัก นะฮะ เป็นกระเป๋าคาดอก ผ้าครามนะฮะ สายหนังแท้ เก๋ตรงนี้เด้อ มีลายขิดเด้อ ประกาศความเป็นไทยให้โลกรู้สิจ๊ะ ก็เลยมากับกระเป๋าคาดอกเซตนี้นะฮะ ทำไมถึงเป็นเซตช่วยชีวิตเวลาเดินทาง นางคาดอยู่ด้านหน้านะฮะ ขโมยเข้าจากด้านหลังส่วนใหญ่ ฉะนั้นของเนี่ย ไม่มีหายแน่นอน รืด สามารถเก็บของได้นะฮะ จุได้ลึก นะครับ ดูซิเรามีอะไรบ้าง ก็มีกระเป๋าสตางค์ นะฮะ มีกุญแจบ้าน จะมีช่องเล็กๆนะฮะ ไว้ให้ใส่มือถือ นี่ หยิบมือถือสะดวกเพราะอยู่ด้านหน้าพอดี ส่วนด้านหลังก็จะมีกระเป๋าอีกด้านหนึ่งนะฮะ เป็นซิปตรงนี้ สามารถพลิกมาปุ๊บรูดเอาของได้เลยง่ายๆ ตรงนี้จะจุได้เยอะนะฮะ ลึกถึงก้นกระเป๋าเลย ก็นี่ก็เป็นไอเทม ที่ใช้เดินทางอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ ของแบรนด์มรุกขะ สายเขาจะเป็นสายหนังวัวฟอกฝาดนะฮะ สีคลาสสิกมากสีแทน คือต้องใช้แรงอะในการตัดสายหนัง กว่าจะขาดอะไรเงี้ยฮะ ก็เลยว่าเป็น ไอเทม ที่ใช้เดินทางได้ ปลอดภัย สะดวกสบาย สมมุติว่าเรามาเดินทางท่องเที่ยวแล้วเรามีกระเป๋า มากมายเนี่ยโอกาสที่เราจะต้องห่วงหน้าพะวงหลังและของหายเนี่ยจะเยอะมาก เราก็จะเอากระเป๋าใบใหญ่ไว้โรงแรมนะฮะ แล้วเราก็เอากระเป๋าคาดอกใบเล็กๆเนี่ย ออกมาเดินทาง แต่ก็ต้องเป็นใบเล็กที่จุสิ่งที่สำคัญได้นะฮะ ในการเดินทางทั้ง power bank แบตเตอรี่กล้อง มือถือ อะแดปเตอร์ชาร์จนะฮะ Memory Card สำหรับถ่ายวิดีโอ หรือถ่ายรูปต่างๆ แล้วก็เอกสารจำเป็นประเภทพาสปอร์ต เงินสดนิดหน่อย แล้วก็กระเป๋าสตางค์ แต่ก็จะมีบางส่วนนะฮะ ที่เราจะต้องซ่อนไว้บ้าง คือกระจายพวกทรัพย์สินมีค่าไว้ส่วนต่างๆของร่างกายนะฮะ อย่าให้มาตกที่กระเป๋าใบเดียว เพราะเราไม่รู้ว่าความซวยเรามันจะไปจบที่ไหน ขึ้นอยู่กับการระวังตัวของตัวเองนะฮะ รักษาตัวรอดเป็นยอดดีจ้า นี้นะฮะ มีโอกาสได้มาดูสนามฟุตบอลนะ
Stadion da.
ฮะ
And here's a big hotel, you see,
ของเมินเชินกลัดบัค
and it's built here like uh,
นะฮะ
เนี่ยโรง
eighty, eight degrees.
โรงแรม
อ่า
Uh, this is hotel eight degrees.
เป็นโรงแรมที่มีตึกเอียงนะฮะ เป็นโรงแรมของสนามฟุตบอลนี้ ตอนนี้กำลังจอดรถนะฮะ เดี๋ยวลงไปดูกัน เปิดประสบการณ์หน่อย แมนแมนเตะ บอลกันครับ
So this is a this is a park.
อ๋อ
There you have a big restaurant here,
นะเห็น ไหม
and this is all here places for uh, training,
Parking อ่ะ training training
training, training, training here. This fields here.
อ๋อ ตรงนั้นจะเป็นโซนที่เขาใช้ฝึกนะครับ อ๋อ when you train not in the big big stadium
No, that no, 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 no. The training is uh, always in this area.
อ่า
Yeah, this is uh, the, the stadium is only for games.
อ๋อ only for game
Yes, yes.
คืออ่าตัว stadium ใหญ่นะฮะสำหรับใช้แข่งเท่านั้น แต่ว่าถ้าเป็นการซ้อมก็จะซ้อมอยู่ในอ
It takes thousand,
ยู่ในสนามซ้อมนะฮะ
uh, fifty-four thousand sixty-five uh, person people can stay there and watch game.
อ๋อ ประมาณ สี่พันห้าร้อย คนนะฮะ ที่สามารถจุได้ในสนามของบูบูรุเซีย
โบรุสเซีย
Yeah.
โบรุเซีย
And this is a V I P, um, V I P, uh,
วี ไอ พี Gate
zone, V I P zone
อ๋อ
here.
มันก็จะมีการแยกทางเข้านะครับ ในสนามเป็นคนที่เขาเป็น
วี ไอพี
แฟน ท้องถิ่นทั่วไปกับคนที่เป็น วี ไอ พี ก็จะแยกทางเข้ากันนะครับ เดี๋ยวดูโรงแรมนี้ก่อน
โรงแรม สร้างสร้างตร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 งโลกไม่จำ
นี่ไม่ใช่เลนเอียงนะครับ นี่ไม่ใช่เลนเอียง แต่โรงแรมก็ทำดีไซน์ให้เอียง ตอนนี้เรากำลังเข้าไปสู่สนามกับแฟนตัวจริงนะครับ ของ
Here's, here's restaurant,
โบรุเซีย
here's restaurant in this area, and this is a hotel, and then this is, here's a fan shop, yeah?
อ่า Shop.
Shop. Yes, you see, Fohlen shop. That means
What does, what does Foreign mean?
fan shop. It means you can, uh, you can get everything, souvenirs.
French shop. อ๋อ souvenir.
Yes, you, same like you, but only Borussia, Borussia, Borussia.
อ่า
Everything. We can go in. It's n- okay. But it's not very cheap.
ซื้อไปให้พี่ติ๋มสักตัวดีไหมเนี่ย
Ne?
หืม
ตัวนี้ก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกขายเสื้อผ้านะครับ
Sorry.
มีเสื้อผ้าหลายแบบมากเลยนะฮะ อืม
T-Shirt, das ist für Mann, ne? Oder für Frau?
ถ้าเป็นโซนนี้นะฮะ ก็จะเป็นโซนของ Puma นะฮะ ซึ่งน่าจะเป็นแบบ collaborate กัน collab กันระหว่าง Puma กับ Borussia นะฮะ ออกมาเป็นคอลเลกชันพวกเสื้อผ้านะฮะ เกี่ยวกับกีฬาของโบรุเซียนะฮะ โอ
Was willst du, was kostet sowas denn?
้สวรรค์ของคนรักผ้าพันคอเลยนะฮะ เป็นผ้าพันคอของแบรนด์โบรุสเซียนะฮะ
Ja?
ใครที่เป็นสาย crazy เกี่ยวกับ
Ja.
แบรนด์ฟุตบอลนะ จะต้องชอบมากแน่ๆ โซนนี้จะเป็นหมวกแก๊ปนะครับ แบบต่างๆ
Ja. Hier ist auch groß, aber unbequem.
โอ้ อันนี้จะเป็นกลุ่มหมวกแก๊ปที่ดูแบบเป็นวัยรุ่นหน่อย อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของหมวกแก๊ปแบบผ้านะฮะ เนี่ยก็จะมีพรีเซนเตอร์นะฮะ
<laughs>
อุ๊ย
Ja. Gut.
ดูดีไหม
หล่อขึ้นมาเลย
ดีนะ ความกล่องใส่แว่นก็มาจ้า แล้วก็กลุ่มของกระเป๋าก็มานะฮะ ก็จะมีเป้ มีกระเป๋าเดินทางนะฮะ ที่น่าสนใจ เออ ทำไมมันอยู่ในโลกที่แบบเต็มไปด้วยโบรุสเซียขนาดนี้
อันเนี้ย
อย่างตัวนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
อ๋อตัวนี้ไม่แพงตัวละห้าสิบเอง
อ่า ตัวนี้ตัวละห้าสิบ
อืม
ตกประมาณพันห้าร้อยบาทไทยพันหกประมาณนี้
พันห้าพันหกแต่ว่ามันจะอุ่นนะเนี่ย
ฮะ
มันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเหมือนผ้าสำลีบ้านเราอ่ะ
อืม
ข้างในเนี่ยจะอุ่นมากหนาวก็อุ่น
เธอจะเข้ามาในทุกอย่างของชีวิตฉันไม่ได้นะจ๊ะ
อันนี้ก็สีประจำของเขา
แบรนด์ของเธอจะมามีในทุกอนูของชีวิตฉันไม่ได้
อันนี้ก็อุ่น อันนี้ครับเท่าไหร่เนี่ย
ทำไมเธอขายทุกอย่างขนาดนี้
เอ้ยอันนี้ถูก อันนี้ถูก เอาแม่ซื้อไปให้แม่สักตัวยืมเอาไปได้ไหม
Da ist da hier for for uh, bus bus uh,
สองไป
อ๋ อ บัส
if you take a bus uh, if you take a bus, ne?
<laughs>
And you do it here, yes.
so cute.
คืออึ้งกับของที่ระลึกที่นี่มากฮะ ก็จะมีเป็นแปรงสีฟันด้วยทุกอย่างที่เป็นของใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ ก็ทำออกมาเป็นแบรนด์ของ Borussia ได้หมดเลย โอ้ แม้แต่อันนี้นะฮะแชมพู แชมพู เอาเป็นว่า อันนี้อาแคนครีม ทุกอย่างสามารถกลายเป็นแบรนด์ของ Borussia ได้หมดเลยแม้แต่บ็อกเซอร์นะฮะ ทุกอย่างที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เอาเป็นว่าสโมสรนี้เนี่ยอยู่ในทุกช่วงของชีวิตนะฮะ นี่ก็จะเป็นผ้าเช็ดตัว อืม รายได้ของเขาก็จะมาจากการจากลิขสิทธิ์การขายของที่ระลึกนี่แหละฮะ ที่เปิดขวดแบบต่างๆ อันนี้จะเป็นเหมือนอะไรนะห่วงยางเอาไว้ลอยน้ำนะฮะ อ้าว อันนี้เป็นสระนะฮะ สระยางนะครับของโบรุเซีย โอ้ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเหมือนสระลอยน้ำนะครับ อ่า มันเป็นที่นอนลอยน้ำมั้ง อันนี้ปืนยิงแก๊สมายังไงก่อน ขายแม้กระทั่งปืนยิงแก๊สเนาะ พลุกระดาษจุดฉลองนะฮะ เวลาได้แชมป์หรือเวลาชนะก็จะจุดปุ้งแล้วก็ฉลองกันเลย โอ้ สวยอยู่นะ สวยอยู่ฮะ
ข้างในมันอุ่น
ใช่ มันมีลายเป็นกราฟิกเนี่ย
ข้างในเนี่ย แล้วมันอุ่นด้วยเนี่ย ตรงเนี้ย
อืม ที่เขี่ยบุหรี่ก็มาจ้า แก้วกระดาษกูก็ขาย เลิศ เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ ยังมีริบบิ้น มีลูกโป่งด้วย แล้วก็มีธง คุณสามารถทำครัวในสไตล์โบรุเซียได้นะฮะ เพราะว่าเรามีตะหลิว อ่า มีที่คีบ แล้วก็มีกระบวยนะฮะ พลาสติกตราโบรุเซีย คืออึ้งในความที่อยู่ในทุก ทุกทุกอนูของชีวิตจริงๆฮะ ขายจริงๆ ขายสุด ต้องยอมเขาเนาะ ตัวนี้จะใช้แต่งบ้าน เหมือนเป็นรูปมั้ง เป็นแคนวาส เอาไปแขวนในบ้านได้ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ก็เป็นภาพแขวน แต่ว่าเป็นเหมือนโลหะนะฮะ ที่เขามีการปั๊มนูนด้านหลังขึ้นมา มีกระปุกออมสินนะฮะมีที่เสียบปากกานะฮะ
Yes. Yeah. Yeah.
<laughs>
Yeah. You know,
Yeah.
if you want to buy something like this, yes, tell me. Um, I got ten percent
อ๋อ you have
the price.
อ๋อ because you you are member
Yes. Yes, I'm member. Yes. But it's not is.
สเตฟานบอกว่าถ้าอยากได้อะไรเขาจะลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ member นะฮะ ปากกาก็มาจ้า เครื่องคิดเลขก็มา อ่ะ เครื่องคิดเลขก็มา แล้วก็มีสมุดนะฮะ แล้วก็เหมือนมีกระดาษที่เป็นการ์ด
Aha. Ich suche noch welche für mein Vereinshaus.
เอาไว้เขียนอะไรเงี้ยกระดาษโน้ต แล้วก็ยังมีปาเป้านะฮะยี่ห้อโบ
Wesseln. The one and only, ne?
รุเซียโอ้
The one and only. Yeah.
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกระเป๋าตังกระเป๋าใส่การ์ดนะฮะ
There are many, many kind of people, ne? You cannot play, play cards, this is, ne?
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดนะครับสำหรับเล่นนะฮะ
But here.
แล้วอันนี้น่าจะเป็นของฝากของคุณพ่อนะครับ ผู้ซึ่งไม่เคยหยุดสูบบุหรี่เลย แล้วก็ยังมีอะไรเนี่ย
Yes. This is um, milk, Fohlen milk, also this is some alcohol, no?
อ่ามีแอลกอฮอล์
Here, yes. twenty, fifteen percent
มีแอลกอฮอล์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
alcohol.
อ๋อเห รอ
And this is here lemon. This is a kind of lemon.
รส รสมะนาวเหรอ มีแม้กระทั่งลิเคียวหรือพวกเหล้าหวานต่างๆนะฮะ แล้วก็เอาใจสายดื่มนะฮะ อันนี้ก็เป็นเหล้าจินยี่ห้อโบรุเซียนะครับ อ้าวแว่นตาก็ขายจ้า โอ้ยกระเป๋าตังค์แบรนด์โบรุเซียนะฮะ ก็ มีกระเป๋า
Das stimmt ja gar nicht.
ตังค์ กระเป๋าตังค์นี้ก็ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า ยูโรนะฮะ
Natürlich hat
ที่งงคือมีแม้กระทั่งเนี่ยจ้ะ เวลาใครอยากอ่าฉายโปรเจคเตอร์ขึ้นบ้านนะจ๊ะ เป็นลายโบรุเซีย นางก็มีขายจ้า
Pass auf, ich mach das.
เอาแบบตกแต่งขั้นสุดอะ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็คือได้เสียตังค์อะ แม้แต่เข็มขัดจูงหมานะฮะ เข็มขัดจูงน้องหมาก็มา <laughs> แม้แต่ที่ให้อาหารน้องหมายี่ห้อโบรุเซียนางก็ทำ เลิศ
Neck of a bird.
Neck of bird
Here, here.
เครื่องแต่งกายของนกนะฮะ ใส่ตรงคอนกก็มา อันนี้ที่มันจะเป็นเหมือนตัวแวววาวที่ใส่ตรงล้อจักรยานนะฮะ
Yeah. This is the same, and this is a bell. No?
อันนี้กระดิ่ง กระดิ่งจักรยาน ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มน่าจะเป็น หมุดมั้ง
Oh, here, a message, message here.
หมุด
If you want to know how far it is,
อ๋อ
here, something like this, and you come
อ๋อ
here in centimeters, no?
ที่วัดระยะก็มานะฮะเหมือนตลับเมตรไม้เมตรเงี้ย
Two, two meters, two meters, two meters. And this is a hammer here.
ขายทุกอย่างที่มีในโลก เอาสายชาร์จก็มาอ่ะ
<laughs> Here.
สายชาร์จยี่ห้อโบรุเซีย
Here, a hammer with an opener. <laughs> Here. <laughs>
แล้วนี่ เซอร์ไพรส์คือ
Here.
ขายค้อนจ้ะ ค้อนยี่ห้อโบรุ เซียนะฮะ
Meine Güte.
แล้วก็มีที่เป็นที่เปิดขวดตรงท้ายนะฮะ
The hammer.
เอาไว้เปิดขวดได้
This is here the flag from
เป็น เป็นเหมือนธงตาโบรุเซียที่ใช้ติดกับจักรยานนะฮะ
stickers.
กรอบทะเบียนรถก็มา
Here, these are stickers. If you put a light on, it, it's um, lighted. I get,
สติกเกอร์เรียง แสงก็มา
I show you, and this is for good smell here in your car.
Really?
Yes.
มีแม้กระทั่งแบบว่าแผ่นกลิ่นหอมนะ เอาไว้ เอาไว้แบบว่าแขวนในรถ อ้าว น้าป้อมได้อะไรมา
หมวก
ได้หมวก
Flex.
อ๋อ อันนี้เป็นธงนะฮะ เป็นธงโบรุสเซีย เป็นธงนะฮะที่ใช้ตกแต่งใช้แขวนตามที่ต่างๆ ส่วนโซนนี้นะฮะก็น่าจะเป็นเหมือน display นะฮะ ขายเกี่ยวกับหนังสือที่เป็นประวัตินะฮะของทีมสโมสรโบรุสเซียนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์นะครับ หรือ museum ของโบรุสเซียนะฮะ ซึ่งต้องเสียตังค์เข้ามีค่าเข้านะครับ เราก็จะได้บัตรนะฮะตัวนี้สำหรับสแกนนะครับ อ่า เข้ามาได้ละ
Mit Spielen und so.
สำหรับคนที่เข้ามาเยี่ยมชมในที่นี่นะฮะ เขาก็จะเหมือนมีแท็บเล็ตนะฮะ ให้ลงทะเบียนนะฮะ แล้วก็กรอกข้อมูล อ่า ให้เราเลือกว่า Audio Guide เราเป็นใครที่จะพาเรานำเที่ยว ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ สตาร์ทดูดูตัวอย่างสิ
แต่มันก็แค่รูปเฉย
Ja, hallo. Schön, dass du mich als Begleiter durch die Fohlenwelt ausgesucht hast. Wenn ich mich kurz vorstellen darf, ich bin
คนนี้หล่อนะครับ แต่ว่าพูดภาษาเยอรมันนะฮะ มีใครพูดอังกฤษบ้าง <laughs> เดี๋ยวเขากำลังดูให้ว่ามีใครที่พูดอังกฤษนะฮะ
Einen Deutschen, der...
ๆอ่าฮะมันมันพูดอังกฤษไม่ได้ทุกคน
Es ist auch auf Englisch gestellt, ja?
<laughs>
Ja.
So, ich gehe mal weiter. Hier drauf drücken. So.
The story of Borussia begins on the streets and meadows of
Und hier
อ๋อ
Mönchengladbach,
oben kann man das noch
on sandy, dusty
คนนี้พูดอังกฤษ
etwas
pitches,
คนนี้ก็รออยู่นะ
anpassen.
and balls.
อันนี้ก็หล่อครับ
คนนี้ก็รออยู่ท่วมหน่อยก็โอเค
From about comes an organized football team.
มันก็จะมีผังต่างๆให้เราเดินไปตามนะฮะดูตาม
Schalten, da unten. Ja, weil es ist nicht dabei, weil die
นี้นะ
อืม
Probleme machen.
มีผังต่างๆเดินไปตาม แล้วแต่ละโซนก็ให้ดู
Tablet.
ว่า
Und hier ist Mythos, Sie sehen das immer auf der Erde, dann,
ชื่อ ของผังต่างๆเนี่ยอยู่ตรง พื้น นะฮะ
und dann kriegen Sie das.
แล้วเราก็จะใช้ Audio Guide นะฮะ เดินไปตามปึ๊บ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 
Durch Corona, das war also dann nachher auch eine Arbeit für die Damen.
ปึ๊บตามโซนต่างๆนะ ฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน
โอเค
ยิงก็ไม่รู้ โอ้อันนี้ถ้วยยูฟ่ายุคนั้นเหรอ
Earning the club the nickname Torfabrik. ten zero. On the next few screens in this room, you'll see a selection of the finest goals Borussia have ever scored.
What is this?
Yeah, you can hear. And you change your language here.
อ๋อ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 
Yeah? You hear?
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นหูฟังนะฮะ ที่จะทำให้มันไม่ไปกวนในสื่ออื่นๆ ที่อยู่บนแถวเดียวกัน ให้แต่ละคนที่อยากฟังก็กดฟังเอานะฮะ
Da ist er!
Sorry.
Here, this man here. That is now.
อ่า
And you can see, you can meet him uh, on Sunday.
อันนี้เพื่อนของสเตฟานนะครับ สเตฟานกำลังฟังเสียงเพื่อนอยู่ You are listening to his voice.